สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดีช่วง ค่ำๆครับอยู่ที่โกดังสายัณต์ซาวด์1997ครับช่วงนี้เป็นช่วงว่างงานของทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์1997 on tour 2ครับผม ทีมงานประจำวงแสงทองฟินแลนด์ครับช่วงนี้เพิ่นบ่ได้ใส่เวทีนะครับเด้อ ช่วงนี้เพิ่นใช้เวทีกลาง อยู่งานกรุงเทพกรุงไทยเมื่อคืนเพิ่นก็มีงานอยู่โคราช แรงกับมีอยู่พุ่นตลาดน้ำมวันเนาะครับเนาะ11 10 11ครับบ่ได้ใส่เวที นะครับใช้เวทีกลางครับอยู่ที่งานนะครับหน้างานก็มีงานเวทีกลางครับสถานที่มันแคบเนาะครับเนาะเวทีเฮาบ่สามารถสิไปลงได้เนาะครับมัน เวทีเรากว้างกว่าสถานที่ครับ จังได๋ก็ FC ไปเบิ่งคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่า มันลง เครื่องเสียงเฮาไปลงบ่ได้ครับเด้ก็ได้จอดรอพุ่นน่ะ รอไปอีกหนึ่งอาทิตย์ครับพุ่นน่ะมันที่16 17 17พุ่นนะครับเด้อพอกันอยู่ทั้งเมืองเลย ครับ ครับ นี่ปีนี้ก็นี่ครับรถหลายหน่วยหลายคันอยู่ครับบ่ได้ออกงานออกการครับเพราะช่วงนี้บ่มีงาน ครับผม บางหน่วยก็มีงาน ส่วนทีมงานเฮาเนี่ยโอ้นอนยาวเลยครับพุ่นน่ะหอมที่16พุ่นครับจะสิออกเดินทางไปจังหวัดเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ กาดที่โกดังก็นี่ครับมีแต่รถแล้ว จอดกันสนั่นครับผม นะครับรถแห่ใหญ่ก็ว่างนะครับเด้อรถแห่หน่อยบ่ว่างครับมื้อนี้ไปออกงาน สำหรับออนทัวร์2ก็ว่างครับฮอดวันที่16พุ่นครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับออนทัวร์2ครับ นะครับเวทียักษ์ใหญ่ เวทีประจำการวงแสงทองฟินแลนด์ครับ ก็บ่เป็นหยังครับช่วงนี้บ่มีงานก็นอนพักผ่อนครับอยู่ที่ โกดังครับผมเอาให้หยังกันเนี่ย โอ้
เบิ่งที่หรอ
จริงจังอยู่บ่นี่
ใจอยู่ในบ้าน
โอ้ นี่ครับ ครับรถแห่ หน่อยหนึ่งครับว่างครับรถแห่หน่อยหนึ่งหน่อยสี่ก็ว่างหน่อยสองก็ว่างครับ
สองเงี้ย
หน่อยสองไปงานบ่ครับหน่อยสองไปงานเนาะมื้อนี้บ่ว่างว่าง หน่อยหนึ่งกับหน่อยสี่ว่างนะครับเด้อ สนใจติดต่อได้ครับบนสายัณต์ซาวด์รถแห่ นะครับเริ่มต้นที่18,000ดนตรีสุด นักร้องชายยิ่งครับผม หรือสิจ้างไปตักรถก็ได้ไปจ้างหมอลำอื่นใส่ก็ได้ครับแล้วแต่ครับ จะภาพมากแบบไร หรือจะเป็นพวกเวทีกับเวทีหน่อยเวทีใหญ่มีเบิดราคาเริ่มต้นที่6,000ขึ้นไปฮอด 40,000 50,000พุ่นละครับ หน่อยหนังก็มีนะครับด้วยหนังจอหน่อยจอใหญ่ มีเบิดครับผม รถแห่หน่อยก็มีครับรถแห่หน่อยก็ไปออกงานอยู่ครับ นะครับเริ่มต้นที่ 4,000 นะครับเปิดเศร้า หา 6,000 ก็ เป็นดนตรีสดครับมีอิเล็กโทรนครับผมนักร้องครับผม นี่ครับฝากไว้นี้นะครับเด้อ สำหรับอุบลสายัณต์ซาวด์1997นะครับเวทีเครื่องเสียง รถแห่ ภาพยนตร์ครับผมหรือจะเป็นจ้างครบสุดหมอรำ นักดนตรีแดนเซอร์ได้เบิดครับโทรมาที่ เบอร์ของอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์เลยครับ คนรับรู้หลายอยู่หรอกครับเบอร์โทร สายัณต์ซาวด์1997ครับผมนะครับนี่ ครับภาพบรรยากาศเฮากับบ่มีงานเฮาก็อยู่โกดังครับบางทีมงานเฮาก็อยู่โกดังครับนี่คืออาจารย์ดนตรีก็ ไปกับทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับก็บ่มีงานก็ นอนพักผ่อนอยู่นี่ครับอยู่ที่โกดังก็มีหยังก็เฮ็ด บ่มีก็บ่ได้เฮ็ดแล้วครับนอน ช่วงนี้ บางน้อยว่างบางน้อยมีงานก็เบิ่นกันไปซอยกันครับผม สำหรับ ทีมงานออนตอนสองเฮาเนาะ โอ้ว่างยาวเลยครับหอมที่16ครับ กะรอผลละมีงานนอก ส่วนนี้งานนอกก็บ่มีแล้วครับ ถ้าไปกระบงแสงทองผลวันที่16 17นะครับเพราะว่าช่วงนี้ จำเป็นเนาะครับเนาะเพราะว่าสถานที่ ลง มันแคบครับเพราะว่าคนจัดงานคือปั๊บเปียกก็ต้องการอยากได้เครื่องเสียงอุบลสายซาวไปลงอยู่แต่มันสถานที่มันแคบก็ต้องจำเป็นเนาะครับเนาะบ่ว่ากันครับ สถานที่มันแคบเคยไปลงแต่มันแคบมันลำบาก ตัวถ้ามันหลายขั้นก็ ขนของลำบากเนาะครับตั้งวิธีลำบาก ตั้งบ่ได้เต็ม วงมันก็บ่งามเนาะครับเนาะ ผลละพอกันนะครับเด้อวันที่17อยู่เมืองเลย ส่วนช่วงนี้เพิ่นก็ใส่เวทีทั้งกรุงเทพไปก่อนเนาะครับเนาะสำหรับแสงทองฟินแลนด์ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ